โอ้ย ทางไปไฮ่ไปนาครับ ครับพี่น้อง ผมพาไปเล่นนาครับวันนี้ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศข้างๆ มันคือเก่าครับ บ่ได้มาหลายปี โอ้ย กล้องนะ ฝนมันก็ตกเซาแล้ว อากาศเย็นสวยๆ อยู่นะ นะครับ ยังเป็นวิถีไปไฮ่ไปนาเลย ถนนแดง นาก็ห่างจากหมู่บ้านเนี่ย 3 โล 2-3 โลครับ รถช้าๆ กินบรรยากาศไปเรื่อย นาเขาเจ้าเลี้ยงงัวสองตัวสามตัว ครับ เป็นสวนยางครับ แต่กล้องละเอียด ความละเอียดมันบ่ถึงครับ ถ่ายช้าแหน่หน่อย ขี่เร็วก็บ่ได้ดอก รถก็ห่างๆ เด้ รถขี่ไปมันกระจกข้างนี้มีข้างเดียว ข้างนี้มันบ่มี คันนี้เกือบ 20 ปี ตั้งแต่สมัยเรียนที่ ป.6 ถึงเขาเจ้ามาแต่ไฮ่แต่นา ไปหากินเนาะ มาแต่ภูบ่เขาเจ้า นะ ทางไปไฮ่ไปนาก็มีหลายตะหลุมตะบ่อ คันช่วงหน้าฝนนี่เละไปเละพี่น้อง โอ้ย เบิ่งไฮ่มันเขาเจ้า ไฮ่มันเขาเจ้า ช่วงนี้หน้าฝนดินก็ผุพลอยนะ เขาเจ้าขุดก็มี ทางหน้าผมเขาเจ้าก็ขุดแหละ โอ้ย นายตากล้องมันเบื่อนี่ล่ะ ยามเดี๋ยวนอนใส่เบ็ดนาพี่น้อง ใส่เบ็ดกบ นอนนาใส่เบ็ด แต่หนทางนี่ล่ะ เขาสมมาทางไปนาคักๆ โอ้ย โอ้ย ฝนก็ยังย้อยอยู่ ฝนตกรินเฮาก็แล้ว น้ำจนไหลทาง ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่ปลานี่บืนนี่แถวนี้ รถก็จักสิรอดบ่รอดดอกรถก็ได้ โอ้ย นะครับ ทางไปนาผู้ข้า นี่ครับ ไปหั่น อันนี้ปลา อันปลามันนาเพิ่นนะครับ นี่ครับ ปลาของผม <coughs> จ้างน้องขุด จักได้จักรถดอกมื้อนี่ ว่ามันเพิ่นเซาหรือว่าฝนตก ฝนตกห้ามหัวเซา เห็นแต่ตะกร้าถิ่มอยู่นะ มันยาวไปข้างล่างมัน ขุดวันแล้วแล้วนี่ครับ ตัดกกมันไป นี่ก็แม่นครับ นี่ก็แม่นครับ แปลงหน่อยแหน่หน่อย นี่ฮอดนาแล้วครับ โอ้ย นายกล่องนี่เนาะ มาเถียงแล้ว